สวัสดีครับ ทักทาย ยามแลงๆ ขึ้นภู ยามแลงมาหาเห็ด อู้ โอ้โห ดูเกิดเนาะ ดู บ่ ตอนแลงนะนี่ มาหาตอนแลง พอได้เสิร์ฟวันนี้ พอได้เสิร์ฟ เพิ่งมาด้วยนี่ เพิ่งมา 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 เบิ้ง มาเก็บดูตอนแลงครับ ก็มาเดินหาดูตอนแลง โอ้โห ดูดอกดิพี่น้อง กำลังนั่นเลยเนี่ย ดูเลย ก็ผมจะเลาะดูก่อนแหละ แต่อันนี้มันน่า ถ้ามันเกิดมันต้องเกิดครับพี่น้อง มาเลาะดูตอนแลงเนาะ อยู่บนภูนี่แหละ เริ่มผุแล้วครับเห็ด มาหาดู ว่าจะพอหรือไม่พอนะ โอ้ย พอได้พวกระโงกขาวครับ เนาะ แล้วผมจะเดินเลาะนี่แหละ ดูตามนี้เลย น่าจะมีอีก ถ้าว่ามันออกนะ สายนี้ ตามสไตล์ผมนะครับ ภูตอนแลง เฮ้ย โอ้ นี่เห็ดผึ้ง นี่ก็เห็ดผึ้งนี่ ไม่เอา มาเก็บเห็ดระโงกเหลืองกับระโงกขาวครับ เห็ดป่า ตอนแลงๆ พระอาทิตย์ตกดิน โอ้ย อย่าบอกนะว่าทางนู้นมันเกิดอีกนะ พี่น้องเอ้ย มันเกิดเป็นสายแล้วนะ หัวเหลืองๆ น่าจะใช่นะพี่น้อง โอ้ย พาไปเบิ่ง พาไปเบิ่ง ใช่อยู่ปะจัก โอ้ย มันแม่น มันแม่น เฮ้ย เฮ้ย นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศตามบ้านนอกคอกนา ตอนแลงมาหาเห็ดเนาะ โอ้ วนหาดูไปเรื่อย ตอนแลงครับ เพราะตอนกลางคืนก็มีคนมาไต่หา แต่ผมออกมาก่อนตอนแลงมาเบิ่งดู เห็ดบ้านผมก็เริ่มออกแล้วนะ ก็มาหาครับนี่ ก็พอได้เสิร์ฟครับ โอ้ โอ้ ดู เดี๋ยวลองดูสายนี้ครับ ลงไปถ้าว่าเห็ดมันเกิดอย่างนี้นะ โอ้ยดูดิ โอ้โห ยังเกิดเลย โอเคครับพี่น้องเหนื่อยเดินขึ้นภู เดี๋ยวหาต่อแล้วกัน นะ พาไปชมเรื่อยๆนี่หาเห็ดป่าธรรมชาติ โอเคครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะฝากติดตามด้วยครับ แล้วเจอกัน ไทกะเทินโกนวยโกนวยไทกะเทิน